สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 4 นะคะ ในหน่วยครอบครัวมีสุขนะคะ วันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ 1 นะคะสำหรับสื่อนะคะที่ผู้ปกครองต้องเตรียมก็คือ 1 ใบงานกิจกรรมนะคะ คือใบงานหน้าที่ 2 นะคะ 2 ก็คือสีไม้นะคะ 3 สแกน QR code นะคะ เพลงครอบครัวของฉันนะคะ ขั้นตอนการจัดกิจกรรมนะคะ ผู้ปกครองก็สแกน QR code นะคะ ก็จะเป็นลิงก์ขึ้นมา ผู้ปกครองก็แตะไปที่ลิงก์นะคะ แล้วก็จะมีเพลงครอบครัวของฉันขึ้นมานะคะ ผู้ปกครองกับนักเรียนสามารถดูด้วยกันได้นะคะ พอจบเพลงแล้วให้ผู้ปกครองสนทนาพูดคุยกับเด็กนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว เช่น แม่ของแม่ เราเรียกว่ายายนะคะ สามารถพูดคุยกับนักเรียนได้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะของคนในครอบครัวนะคะลำดับต่อไปก็คือ การระบายสีนะคะ ภาพครอบครัวของฉันนะคะ โดยระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ประเมิน ให้นักเรียนประเมินของตนเอง แล้วก็ผู้ปกครองประเมินนะคะ ช่องสุดท้ายก็คือเป็นครูประเมินนะคะ นักเรียนไม่ต้องไประบายสีประเมินนะคะเดี๋ยวครูประเมินเองนะคะ เสร็จแล้วให้ผู้ปกครองส่งเข้ามาที่อัลบั้มนะคะ อัลบั้มหน่วยครอบครัวมีสุขนะคะ เดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มให้นะคะ ตอนท้ายกิจกรรมนะคะค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมที่ 1 ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ